ลองสักหน่อยไหม
เดี๋ยวแตกนี่คือกำไรทั้งหมดที่ทำมา <laughs> สองปี
สองสองปีหนึ่ง
Let's go เอาละครับวันนี้ผมและสามเกลอนะครับจะพาทุกคนมาดูนะครับผมจะมาซื้ออะไรให้โฟนวาเลนไทน์นะครับเพราะว่าประเด็นคือเนี่ยผมไม่อยากให้ดอกไม้นะครับเพราะโฟนขายดอกไม้แล้วเดี๋ยวเอาดอกไม้ผมไปขายต่อนะครับก็เลยมาหาของที่โฟอยากได้จริงๆดีกว่าวันก่อนเนี่ยโฟเขามาช็อป Gucci นะฮะคือจริงๆก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้กลัวไม่ถูกใจนะผมเลยมีวิธีนะฮะผมเลยเตรียมกับพนักงานเอาไว้แล้วว่าให้ดูให้หน่อยว่าวันนั้นโฟหยิบอะไรบ่อยสุดนี่ฉลาด ไอ คิว สองร้อยนะครับผมเพราะไม่งั้นเคยซื้อแล้วไซส์ไม่ตรงแล้วบางทีคือสมมติยี่ห้อนี้ใส่ไซส์นี้ยี่ห้อนี้แม่งใส่ไซส์หนึ่งผู้ชายมันเป็นเลยเราก็เลยให้พนักงานเขาจัดการครับเราต้องมีไส้ศึกแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ Let's go เรามาคุยกับ spy ที่เราคุยไว้แล้วนะ
อ่ะให้เขาแนะนำหน่อยเอาแต่เขาติดลูกค้าอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกเขามาพี่ครับ
<laughs>
พี่วันนั้นโฟเขามาดูรองเท้าอะคือดูคู่ไหนพี่
โอเคมาเดี๋ยวตามผมมาดู
เออ
วันนั้นคุณโฟครับได้คู่นี้มากเลย
มากเลยพี่
มากจนแบบว่ากรี๊ดแล้วแบบร้องตาโลมาตัวนี้เลย
พี่ เออเอาเอาคู่นี้ครับสามสิบครึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ได้ครับพี่เอาคู่นี้ครับนี่นะครับวิธีบอกคนดูไว้นะครับเราต้องไปดีลกับพนักงานที่ร้านนะครับจะได้รู้ว่าแฟนคุณอยากได้อะไรนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปจำนะครับผมจัดไปท่านผู้ชมครับจริงๆเนี่ยคือผมมาเล็งไว้สีดำนะแต่ไม่มีไซส์อ่ะเนี่ยไม่ได้ก็เลยซื้อให้โฟแทน
ลองสักหน่อยไหม
เดี๋ยวแตก
<laughs> หมายถึงรองเท้าแตะ
ตีน
<laughs>
นี่นะครับ
คู่นี้เท่าไหร่
คู่สามสิบเจ็ดครึ่งครับราคา
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่คือเราหาคู่ที่ลื่นที่สุดแล้วนะครับปื๊ดหัวแตกไม่มีดอกยาง
ควรเช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ
อันนี้มันไม่มีคู่ใหม่เหรอครับ
อันนี้คู่ใหม่เลยค่ะ ใช่ใหม่เลยอะ
ทำไมมันมีรอยเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่เมื่อกี้มันเห็นเขาหยิบมาจาก
เนี่ยมันเป็นรอยอ่ะ
ที่โชว์อะ
เนี่ยมันมีมีอันอื่นให้ดูไหมพี่เออมีคู่มีคู่ใหม่ครับ
ได้ฮะ
เดี๋ยวลองโทรเข้าไปทาง
เช็คไงอ่ะ ฮัลโหลอ๋อลอง
เฮ้ย
แต่ที่ไทม์ใส่น่าจะสวยครับ
จริงสวยกว่าด้วยแหละ
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยบาท
ไม่น่าเชื่อครับทำธุรกิจขายอุปกรณ์มวยแป๊บเดียวนะครับ
นี่คือกำไรทั้งหมดที่ทำมา <laughs> สองปี
สองสองปีหนึ่ง
คุ้มเหลือเกิน
มาสยามแล้วอย่าลืมแวะโรงเรียนสอนเต้นนะครับ S Popping Dance แล้วก็อย่าลืมกิน
โอ้
Mister Lobster ของพี่เอ็นและธามไทนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเสื้อลงนมบอยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกางเกงลงนมบอยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมหมวกลงนมบอยด้วยนะครับทั้งหมดทั้งตัวนี้ยังไม่เท่ารองเท้า
เดี๋ยว
อ่ะไปเสร็จ
ครับ
เป็นไงครับช็อปนี้วันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นกว่าบาทแต่รองเท้าคู่เมื่อกี้นะครับต้องเลือกเกินแสดงว่าโฟนเลือกเกินไซส์ไปครึ่งไซส์คิดดูถ้าซื้อเองนะครับใส่ไม่ได้
<laughs>
นี่เราต้องเอาของที่เขาอยากได้จริงๆนะครับเราไม่ได้แบบไปซื้อให้อะไรอย่างนั้นนะ
นี่รองเท้า
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์พี่โฟนนะครับโดยการที่ผมใส่ไปก่อนเลยถ่ายรายการเลิศๆและขยายไซส์
อ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะดีใจหรือเปล่า
อ่านี่นะครับร้านดอกไม้โฟครับนี่ เออวิ่งมาเลยมอไซค์วิ่งมาเลย Let's go อ้าว โฟไปไหนอะ
พี่โฟไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อโฟขี้แตกใช่ไหมเราขโมยดอกไม้ห้องก่อนดีไหม โอ้ โฟขี้แตกเหรอ
ห้องน้ำค่ะ
คือคืออะไรโฟขี้แตก เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านดอกไม้โฟแล้วนะครับผมผมเห็นว่าเมื่อกี้โฟกำลังไปขี้แล้วนะครับเราจะเดินไปหาเขาเลยครับเราจะเป็นการให้แบบที่เซอร์ไพรส์ที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะฮะตามไปหาถึงห้องขี้เลยนะฮะ <laughs> เห็นชัดเลยนะครับ <laughs> เห็นชัด ทำอะไรเจ้าหนูเดซี่ ช็อกโกแลตติดเสื้อ
ปวดขี้อ่ะ
<laughs> ทำอะไรเจ้าหนูอ่ะเนี่ยกระดาษเช็ดก้น
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิลองเปิดดูสิ เปิดเลยหน้าห้องน้ำนั่นแหละกลิ่นกำลังมาเลยถ้าทุกคนได้กลิ่นนะครับมันจะมาแล้วครับตอนนี้
แม่งเอ้ย
ได้อะไรอ่ะเจ้าหนู
กล่องแบบนี้ก็ต้องแบบรองเท้าไง
ไม่เชื่อเป็นกระดาษเช็ดก้นเหรอ ออกมาจากห้องน้ำพอดี อ่ะลองเปิดลองเปิดลองเปิดก่อน
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
มันรองเท้ากู
เอาเฮ้ยใช่เหรอ
รองเท้ากูแต่กล่องใคร
เอา
เนี่ย
นี่นี่มันอยู่นี่อ่ะเขาให้มาข้างเดียว หลอกหลอกนี่อุตส่าห์ซ่อนในกางเกงในนะเมื่อกี้หยิบมา
ว่าทำไมเปียกๆชื้นๆเอาใส่ไว้ในก้นเหรอ
หยิบ หยิบมาจากกางเกงลงนมบอยนะครับที่เขามีกระเป๋ากางเกงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะครับกางเกงลงนมบอยสามารถใส่รองเท้าได้สองคู่รับไปเลยครับนี่
เฮ้ย
อ่าทำไมเปรี้ยวป่ะหลับตาแล้วก็รู้แล้วว่าจะเอาอะไรอ่ะ
คู่นี้หนูอยากได้หนูชอบชอบ
เออพี่ซื้อมาให้เลยนะ ชอบไหมล่ะ
หนูชอบชอบ รู้ได้ไงว่าเราเล็งรองเท้าคู่นี้ไว้อยู่ว่าจะไปซื้อพรุ่งนี้อยู่นะแต่ว่าหลังวาเลนไทน์จะไปซื้ออยู่นะ
คือบางทีเรา ไอ คิว แบบเกินสองร้อยไปแล้วอะเราบางทีเราไม่ต้องเลือกเลยนี่ขนาดไซส์ไม่ต้องตรงเราก็รู้
สามสิบเจ็ดครึ่งสามสิบเจ็ดครึ่งเราใส่สามสิบเจ็ดครึ่ง
อ่ะ มันจะมีใครฉลาดกว่าเราอีกวะทำไมพระเจ้าก็ให้มาทั้งสมองและหน้าตาเลยวะนี่ใส่ตัดดอกไม้หน่อย
ใส่ขายดอกไม้เลยวะ
นี่
อ่ะก็ว่าไม่ได้นะก็ดูเป็นลูกคนอยู่นะ
เดินเข้าไปหลับตาชี้ก็รู้ว่าเธอจะเลือกอันไหนอะ
เวอร์รัก
เราน่ะรู้สไตล์เธอมันตลอดอยู่แล้ว เลือกเองกับมือนี่เราหาจากร้อยคู่เลยแล้วเราชี้ว่าคู่เนี้ยต้องเป็นโฟ
กูว่าตอแหลกูว่าตอแหล
อ้าวเฮ้ยเดินออกมาหน่อยนี่เหม็นขี้ว่ะ
อืมต้องขี้เสร็จด้วยอ่ะ ช่างแม่งนะกูไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเราว่าเธออ่ะต้องไปถามน้องน้องพนักงานแน่เลยอ่ะ
อะไรไม่มีไม่มีเราเดินเราเนี่ยเรา
ไม่มีทางเธอไม่มีทางรู้แน่นอนไม่ได้ถามพนักงานที่ร้านหรอก
เออแล้วตอนแรกแล้วแล้วเราก็หยิบสามเจ็ดมาดูก่อนแล้วเราก็แบบ
วัดกันหน้า
วัดกับเท้าเราเองตอนแรกก็แตกไปคู่หนึ่งดีเขาไม่ปรับแล้วก็รู้สึกว่าโฟน่าจะใส่สามเจ็ดไม่ได้ต้องครึ่งโฟต้องครึ่งแน่นอนคู่เนี้ย
นี่มึงคุยกับใครเนี่ย
กลัวช่องเงียบกลัวคอนเทนต์ไม่มีอะไรอุ้ยแผ่นดินไหว หูนี่หยุดละ
เออเออขอบใจนะไปแล้ว
เออ นี่นะครับคือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ คือผมต้องถ่ายอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะฮะเสียงอาจจะไม่ดีนะครับ โอ้โห เดินตัวเหลวเลยนะฮะโอ้โห นี่นะครับ
เย้หนูชอบชอบ
<laughs> เฮ้ยเยี่ยมมากเลยเจ้าหนู